กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายสองคน คนพี่ชื่อชัย ส่วนคนน้องชื่อชุน ทั้งสองกำพร้าพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ได้ตายไปเมื่อทั้งสองคนยังเป็นเด็กเล็ก แล้วก็ได้คนข้างบ้านช่วยกันเลี้ยงจนเติบใหญ่ พอเริ่มมีอายุได้สิบสามปี ก็เริ่มหาเลี้ยงชีพตนเองได้ ในแต่ละวันสองพี่น้องจะออกไปจับปลา ตามที่คนในหมู่บ้านเขาทำกัน เพื่อนำมาทำอาหารกินประทังชีวิตทุกวัน เมื่อเติบใหญ่ก็ช่วยกันปลูกผัก รับจ้าง ทำไร่ เพื่อหาเลี้ยงชีพ อยู่มาวันหนึ่ง ชัยและชุน พากันไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือว่า เราทั้งสองเป็นหนุ่มแล้ว แต่ทำไมยังไม่มีผู้หญิงมารักเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่า ปลาที่เจ้าจับทุกวันนั่นแหละ คือเมียของเจ้าทั้งสองคน ว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนะนำต่อว่า ให้ชัยและชุน เอาโอ่งใส่น้ำให้เต็มคนละหนึ่งใบ แล้วเอาไปไว้ในห้องนอนของตน โดยกำชับว่า เมื่อเจ้าจับปลาได้คนละตัวแล้ว พอมาถึงบ้านก็อย่าเอาไปปิ้งไฟกินเสียล่ะ ให้เอาไปใส่ไว้ในโอ่งที่เตรียมไว้ในห้องนอนของเจ้า พอวันรุ่งขึ้น สองพี่น้องไปจับปลามาได้คนละตัว ชัยก็รีบกลับเข้าบ้านก่อน และด้วยความหิวและความเคยชิน เมื่อมาถึงบ้านก็ได้ทุบหัวปลา และจุดไฟเตรียมย่างทันที ชุนน้องชายจึงรีบบอกพี่ชายว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องปิ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ต้องปิ้ง นายชัยนึกขึ้นได้ ก็รีบหยิบปลาออกจากจาน แล้วรีบเอาปลาใส่โอ่งของตนเองในทันที ส่วนชุนนั้นได้ทำตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกทุกประการ วันรุ่งขึ้นชัยและชุนก็ออกไปทำไร่ตามปกติ พอตกเย็นก็กลับบ้าน แต่เมื่อมาถึงบ้านก็ต้องประหลาดใจ เพราะมีข้าวสุกร้อนๆและอาหารเย็นอันน่ากิน จัดเตรียมไว้อย่างดี บ้านช่องก็ปัดกวาดสะอาดเรียบร้อย พี่น้องทั้งสองประหลาดใจมากว่าใครมาทำให้ แต่ด้วยความหิวก็รีบจัดการกินอาหารเย็นกันก่อน พอกินเสร็จทั้งสองจึงกลับไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่า คนที่ปัดกวาดบ้านและทำอาหารก็คือเมียของเจ้า ต่อไปนี้ข้าจะแนะนำให้เจ้าสองคน ตื่นมาทำอาหารเช้าตามปกติ แล้วก็เอาถ้วยชามหม้อไห และไม้กวาดที่อยู่ในบ้านซ่อนเสียให้หมด แล้วจงรีบขึ้นไปแอบดูอยู่บนที่เก็บของเหนือเตาไฟ ชัยและชุนก็รีบกลับไปทำตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำ และแอบดูเหตุการณ์อยู่บนที่เก็บของเหนือเตาไฟทั้งวัน เมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนพูดเหมือนกันว่า ผัวฉันจะกลับมาบ้านแล้ว ฉันต้องหุงข้าวทำอาหาร ทำความสะอาดบ้าน ถ้าฉันไม่ทำ เดี๋ยวผัวฉันกลับมาเขาจะตีฉันเอา แล้วก็ได้เห็นผู้หญิงสาวสองคนกระโดดออกมาจากโอ่งช่วยกันค้นหาถ้วยชามหม้อไหและไม้กวาดเพื่อจะทำอาหารและทำความสะอาดบ้าน ผู้หญิงที่ออกมาจากโอ่งของชุนมีหน้าตาสวยงาม ส่วนคนที่ออกมาจากโอ่งของชัย หน้าตาไม่สวยมากและมีรอยบุ๋มกลางหน้าผาก นายชัยเห็นดังนั้นด้วยความอยากได้คนสวยจึงกระโดดลงมาจากที่ซ่อนตัวแล้วก็จับผู้หญิงสวยไว้ สาวสองคนตกใจมาก ผู้หญิงที่ไม่สวยจึงรีบกระโดดลงโอ่งก่อน ส่วนคนที่สวยกระโดดลงไม่ทัน จึงทำให้ท่อนล่างของผู้หญิงคนที่สวย ข้างหนึ่งเป็นครีบปลาอีกข้างหนึ่งยังเป็นขาคน ชายเห็นดังนั้นก็รีบปล่อยมือทันที แล้วชายทั้งสองก็กลับไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้เล่าให้ฟัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แนะนำให้ชุนเอามือไปลูบส่วนที่เป็นครีบปลา แล้วก็จะได้กลับมาเป็นขาคนเหมือนเดิม เมื่อได้รับคำแนะนำแล้วก็รีบกลับไปทำตาม ชายและชุนก็อยู่กับเมียของตนในบ้านเดียวกัน แล้วชายหนุ่มทั้งสอง ก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ โดยออกไปทำไร่กันทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ชุนถูกดินภูเขาถล่มทับจนตาย และถูกดินกลบฝังไว้อยู่ที่ไร่นั้น ชายผู้เป็นพี่ชายรีบกลับไปบอกน้องสะใภ้ พอนางทราบเรื่องก็เศร้าโศกเสียใจมาก และขอให้ชัย พาไปที่ดินถล่มทับชุนอยู่ พอไปถึงก็ไม่ทราบว่าชุนนอนตายที่ตรงไหน ก็ได้อธิษฐานว่า หากศพของพี่ชุนอยู่ตรงที่ใด ขอให้ตรงนั้นมีต้นไม้ที่มีผลรสหวานอร่อย หกเดือนต่อมา น้องสะใภ้ขอให้นายชัยพาไปที่ดินถล่มทับชุนตายอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งขึ้นงอกงามอยู่ตรงที่ชุนถูกดินถล่มทับอยู่ น้องสะใภ้จึงขอร้องให้นายชัยขึ้นไปเก็บผลไม้มาให้กิน เมื่อนายชัยขึ้นไปบนต้นไม้เก็บมาให้กินแล้ว น้องสะใภ้ก็คิดถึงสามีมาก ร้องไห้ฟูมฟาย แล้วก็รำพึงรำพันว่า พี่ชุนจ๋า ช่วยเปิดหน้าดินให้ฉันลงไปอยู่กับพี่ด้วยเถิด นายชัยได้ยินดังนั้น จึงถามว่า ทำไมเธอถึงพูดเช่นนั้น น้องสะใภ้จึงบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก พี่ขึ้นไปเก็บผลไม้มากินต่อเถิด นายชัยก็ขึ้นต้นไม้ไปเรื่อยๆ และน้องสะใภ้ก็ได้รำพึงรำพันอีกว่า พี่ชุนช่วยเปิดหน้าดินให้ฉันเถอะ ฉันจะลงไปอยู่กับพี่ นายชัยได้ยินอีกก็ถามว่า เธอพูดอะไรนะ สักพักหนึ่ง หน้าดินก็เปิดออกมา เมียนายชุนก็รีบมุดลงไปอยู่กับนายชุน นายชัยเห็นดังนั้น เกรงว่าจะเป็นอันตรายก็รีบกระโดดลงมาจับน้องสะใภ้แต่ก็ไม่ทัน หลังจากที่น้องสะใภ้มุดลงไป ก็ปรากฏว่ามีนกเขาบินออกมาสองตัว บินไปจนสุดขอบฟ้า เมื่อนายชัยเห็นดังนั้นก็สลดใจ แล้วก็รีบกลับบ้านไปบอกภรรยา หลังจากนั้นในทุกๆวันที่ลำธารใกล้ๆบ้านนายชัย ก็จะมีนกเขาสองตัวส่งเสียงไพเราะมาเล่นน้ำทุกวัน นายชัยเห็นจึงอยากได้ จึงได้ใช้ยางไม้ไปดักนกเขาสองตัวนั้นทุกวันเพื่อจะนำมาเลี้ยง แต่ก็ไม่เคยจับได้ เพราะนกเขาสองตัวนี้รู้ตัว และอยู่มาวันหนึ่ง นกเขาได้เห็นชายคนนี้ต้องผิดหวังทุกครั้ง จึงดึงขนปีกออกมาสองเส้น เอามาติดที่ยางไม้ พอนายชัยเห็นเข้าก็เกิดความเสียดาย เฮ้อ เกือบได้นกแล้ว แต่ก็หลุดไปอีกจนได้ นายชัยจึงเก็บขนนกสองเส้นมาปัดเล่น ตามตัวตามหน้าตาแขนขา ทันใดนั้นเอง หน้าตาก็หล่อเหลาขึ้น พอปัดเล่นเสร็จแล้ว นายชัยก็ไปตักน้ำรดผัก ระหว่างตักน้ำได้ชะโงกเห็นเงาตัวเองในลำธาร พอเห็นหน้าตาตัวเองหล่อเหลาขึ้นมา จึงรีบไปหาเมียที่บ้าน แล้วก็บอกให้เมียดู เมียจึงบอกว่า พี่หล่อขึ้นจริงๆนะเนี่ย พี่ไปทำอะไรมา นายชัยนึกขึ้นได้ จึงลองนำมาปัดที่หน้าตาเมียตนเองบ้าง จากที่หน้าผากบุ๋มก็กลายเป็นหน้าผากที่อวบอิ่มได้รูป ผิวพรรณสวยงาม นายชัยจึงรีบไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถามคำถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่า นกสองตัวนั้นก็คือน้องชายและน้องสะใภ้ของเจ้าเองนั่นแหละ ที่มีจิตใจงดงาม เขาอยากกลับมาทำให้เจ้าสมความปรารถนา เพราะที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตาย เจ้าก็ดูแลน้องสะใภ้เป็นอย่างดี ไม่ได้ทำอะไรนาง และยังบอกอีกว่า ที่เมียเจ้าไม่สวย ก็เพราะเจ้าเองนั่นแหละ ไม่ทำตามที่บอก และด้วยความโมโหใจร้อนของเจ้า จึงทำให้เมียเจ้าหน้าตารูปร่างเป็นเช่นนั้น หลังจากนายชัยได้ฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูด ก็กลับบ้านไป แล้วก็ได้คิดถึงแต่น้องชายและน้องสะใภ้ที่มีแต่ความรักและความหวังดีมอบให้แก่ตน จึงกลับตัวกลับใจเป็นสามีที่รักภรรยา และตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงชีพตลอดมา